แต่ผมว่าเกมนี้จบไวนะครับจบไวและทักษิณไม่ใช่คนคนเดียวที่จะจบคนในตระกูลเขาเนี่ยอยู่ยากและริวล้อทั้งหลายนะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงฝันทงได้เลยรอบนี้เฮี an, ้ยนเตียนอย่างแน่นอน สวัสดีครับพบกับผมเทสศักดิ์จิมกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงเป็นเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้กลิ่นรัฐประหารหึงเลยนะครับก็เต็มโซเชียลมีเดียนะครับหลังจากที่พักเพื่อไทยที่มีหัวหน้าพักคือองค์อิงนะครับแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นลูกของทักษิณชินวัตรนะครับได้มีการเคลื่อนไหวนะครับ จะแก้ไขกฎหมายกฎอัยการศึกเพื่อให้อุกอิงสามารถแต่งตั้งและก็ปลดพบเหล่าทัพได้เองจากเดิมเป็นอำนาจของสภากลาโหมที่ต้องผ่านความเห็นชอบของพระมหากษัตริย์มาอยู่ในอำนาจของตนเองคุณประยุทธ์เสนอมาเนี่ยถ้าเป็นข้าเป็นสิทธิ์นะครับที่เขาเจะเสนอแต่ว่า จริงๆผมก็ถือร่างของสภากราหกซึ่งก็ได้ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าวันนี้ก็จะฟังความเห็นทุกส่วนอนะครับว่าควรจะไปในทิศทางใดเพราะหน้าที่ของเราก็คือกองสารคุณแวราต่างๆที่จะเข้าเข้า,าจูขขะบะอาหมอผมผมคิดว่าทั้งหมดมันต้องอยู่ใทควาเป็นจริงนะครับว่าเราจะทํายังไงที่มันเหมาะสมที่สุดน,นะครับแล้วก็ สิ่งที่สําคัญไม่้อยู่ที่ตัวนดรักกัแก่สิ่งสำคัญอยู่ที่การปฏิบัติที่จะร่วมไม้ร่วมมือกันและใช้กองทัพในการที่จะให้มาช่วยพัฒนาและแก้ปัญหาให้มากที่สุดอันดีือเป็นองคประกอบ นะครับระบบระเบียบอะไรมันก็นแก้ไขได้อยู่แล้วไม่มีกฎหมายยังไม่ได้มีการยืนยันจุดยืนนี้ยังไม่ใช่จุดยืนที่พักเพื่อไทยได้ลงมติแล้วนะครับ mm hmm. สมาชิกสภาผู้แทนราศฎรแต่ละคนเนี่ยเราเราปฏิเสธไม่ได้ใครจะมีจุดยืนยังไงนะครับ mm hmm. <Okay. S 1> ส่วนของพรรคกุ้ใจะไทยเห็นด้วยไหมกับของเพื่อไทยที่เขาจะมีร่างพรบกาลาหัวันใหม่มาก็ถือว่าผ่าตัดกองทัพมากพอ mm hmm. สมควร ในประเด็นไหนในประเด็นเรื่องการเอ่อการแต่งตั้งผอหลอทับการแต่งตั้งผู้เอ่อในพลทหารต้องผ่านคลมแล้วก็เรื่องสภากราหูที่จะมีการผ่าตัดพักภูมิใจไทยเห็นด้วยไหมหากจะมีการแล้วก็เรื่องการสกัดการปฏิวัติด้วยเรื่องอื่นยังยังไม่ได้ดูแต่เรื่องของการสกัดการปฏิวัติผมผมไม่เห็นด้วยนะเพราะว่าการเดสกัดการปฏิวัติเนี่ยได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองนักการเมืองทุกคนต้องทําหน้าที่ให้ดีซื่อสัตย์สุจริต รักษาความสงบอย่าให้แตกความสามักคีไปในบ้านเหมืองเงื่อนไขการปฏิวัติมันมีอยู่แค่ไม่กี่เงื่อนไขตัวใหญ่ก็มาจากนักการเมืองเท่านั้นเพานักการเมืองก็อย่าไปเข้าเงื่อนไขนั้นมันก็ปฏิวัติไม่ได้ก็แค่นั้นเองเราให้ออกกฎหมายอะไรมาแวลาเขาปฏิวัติเขาก็ประกาศแรกคืออะไรฉีกรัฐธรรมนูญประกาศใช้เพราะฉะนั้นตรงนี้มึงทำไป มันก็อาจจะเป็นแค่สัญลักษณ์แต่มันมันบังคับใช้อะไรไม่ได้ตดีที่สุดก็คือต้องทําตัวให้ดีอย่าให้ไปเข้าเงื่อนไขเงื่อนตัดสุดจริตอย่าขี้โกงอย่าอายุยังให้ใครแตกความสามัคคีกันอย่าไปเป็นลงถนนแล้วก็ทําให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยในบ้านันาดแต่ถ้าเขาไปจับมือกับพรคประชาชนระหว่างเพื่อไทยกับพรรคประชาชนมันก็จะผ่านนะคบเพราะเขาเกินครึ่งหนึ่งในสภาเสียงของเขาได้ในประเด็นนี้พระุูใหญ่ทย ม่เอาด้วยอยู่แล้วก็ตัวจะผ่านก็เป็นก,ะก,กาาระบวนการตามประบอบประชาธิปไตยเราจะไปทำอะไรได้ก็ต้องเคารพเสียงเสียงสูสสสงไากเสียงเสียงเสียงส่งเสียงรุ่นมากก็คือมีโอกาสที่จะไปตกในชั้นสวถ้าผ่านสอสอไ,ไปได้ไม่รู้ในต่วพางอุตสาหกรมรมในประเดน็นประเด็นตรงนี้ไม่เห็นด้วย <resistant language> มันมันมันไม่มีความจาเป็นเพราะว่าเพราะว่าอย่างไม่รู้นะผมก็อยู่การเมืองมาตั้งแต่ สมัยปฏิวัติที่สามกรุ๊าก็สมัยนัฐบุรีรามยทายก็เห็นว่าการปฏิวัติมันหมีเงื่อนไขที่หลีกเลี่ยงได้ทั้งนั้นนะถ้าเราไม่ไม่เข้าไปใกล้เงื่อนไขนั้นมันก็ไม่ก็ปฏิวัติไม่ได้แค่นั้นเองคือณวันนี้เนี่ยนะครับการจะแก้กฎหมายเขียนกฎหมายเพื่อป้องกันการรัฐประหารเป็นความคิดที่โง่ที่สุด เพราะเวลายึดอำนาจเขาฉีกรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายแม่กฎหมายลูกมันจะเหลือทงไปหมดเลยนะครับเพราะงั้นเขาสั่งเลิกได้อไอคนเขียนก็จะอยู่สู้ไหมไอคนเขียนกฎหมายอถามว่าแล้วอะไรจะป้องกันการรัฐประหารได้ไม่โกงไงไม่ขายชาติไงนะครับไม่ลูกแก่อำนาจไงไอนั่นนะครับป้องกันการรัฐประหารได้ ไม่ใช่มาเขียนกฎหมายก็กฎหมายมันก็มีมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แนละ้ว<ะ>กฎหมายอาญามาตร,ราหน 1, 1, ึ่งหนึ่งสาบูไดก่อกระบฏขึ้นในราชนจาจักรโทษป<ะ>ระหารชีวิตพอยึดอำนาจเสร็จก็ฉีกรัฐนูนแล้วก็บอกนี่เราโทษสกรรมตัวเองแล้วก็ทำอะไรนะเจนเป็นใครตั้งตัวเองเป็นเป็นใหญ่เป็นสมเด็จจะไหมตั้งลูกตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีลูกตัวเองเป็นพบวทบ,บยึดเขมรทั้งหมดแล้วทักษิณคบกับหุ่นเซนมากมากเย ทักษิณเนี่ยพฤติการเหมือนกันไหมนะตัวเองเป็นนายกพ้นไปไม่พอน้องเขยสมชายเป็นนายกถูกไหมน้องเขยไม่พอน้องสาวเป็นตอนนี้เอาลูกสาวแล้วถ้าลูกสาวพ้นเดี๋ยวลูกเขยอีกมันต้องตระก,กูลชินวัตรนั้นเหรอที่จะเป็นนายกรัตรีในคุณตั้งพรรคเพื่อไทยหรือบริษัทเพื่อไทยกันแน่ตั้งบริษัทเพื่อไทยมาใครอยากเป็นนายกจา่ายมาใช่ไหม อ้าเป็นนายกใครอ,อยากปเป็นรัฐมนตรีจ่ายมากูก็เอาเงินพวกนี้ไปซื้อเสียงเลือกตั้งได้ได้มาแล้วกูก็นะขายตำแหน่งกันขอเดชะฝ่ะาละองธุลีพร,ระบาดปปกแก้วปกกระมม์มกกมมข้าพระพุทธเจ้าขอถวายคำสัตย์ปฏิญาณ ภัยต่อใต้ฝ่าล้อ,องทรีระบาทจนชีวิตหาไม่ข้าพระพุทธเจ้าจักเชิดชูและรักษาไว้ซึ่งเกียรติยศเกียรติศัก์ของทหารรักษาพระองค์ทั้งจับปฏิบัติตน จากเรื่องนี้แล้วนะครับก็ยังมีเรื่องของเนื้อโทษกรรมสุดซอยเพื่อไทยก็จะเอาแก้รัฐธรรมนูญเพื่อไทยก็จะแก้ถ้าภูมิใจไทยไม่ยอมแก้ก็จะมีการประกาศยุบสภากฎอายการศึกนะครับที่ผู้บัญชาการทหารบกจะเป็นคนประกาศเพื่อไทยก็จะมีการประกาศแก้ลิฟอำนาจจากผู้บัญชาการทหารบก ปรากฏว่าอนุทินชาญวิรากุลนะครับหัวหน้าพักภูมิใจไทยก็ประกาศชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยพลเอกประวิตรวงสุวรรณก็ประกาศชัดเจนว่าไม่เอาด้วยและเดินหน้าต่อต้านจากกรณีที่เกิดขึ้นอย่างเต็มสุขม,มาวารงนะมงคลกิจเต้สวัสสมชายแสวงการต่างพูดตรงกันนะครับว่า เหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เนี่ยมีโอกาสจะเกิดรัฐประหารนั้นค่อนข้างจะสูงมากนะครับค่อนข้างจะสูงที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมเรียนย้ำมุ่นส่วนอีกครั้งนะผมอธิบายตนะั้งแต่แรกมาแล้วว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงนั้นทักษิณุงอิงเพื่อไทยกําลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลําบากมากนะครับตั้งแต่ 25สิงหาคมพุทธศักราช2567ที่ผ่านมาหลังจากอุกอิงรับดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัตรีนะครับตั้งแต่วันที่16สิงหาคมไม่กี่วันก็พราชนะครับเจอคดีทั้งหมด19คดีมากที่สุดในประวัติการของนายกรัมตรีก่อนที่จะเข้าดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัตรีด้วยซ้ำไปก่อนหน้านั้นนักวิเคราะห์ทุกคน แต่แกลบทั้งนอกในประเทศเห็นตรงกันว่าทักษิณชินวัตรติดกับดักเป็นที่เรียบร้อยบางคนก็บอกว่าติด่ายกลนเสแนะซึ่งเป็นหลานของปรีดาพัฒนาถาบุตรเคยคุมสภากราหโหมเข้าไปฮะมคุมสภาความมั่นคงให้กับพรรคเพื่อไทยก็พูดตรงกันว่าทักษิณพลาดนะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยทุกอย่างก็ไล่ไล่ไล่มาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ คุณส่วนจําได้ไหมครับผมเลยเรียนว่ามีความพยายามจะสร้างดีลับขึ้นมานะทางฟ้าทางดินจะพยายามจะด,ดีลับแต่ไม่มีใครดีลับด้วยไม่มีใครเอาด้วยและเขาก็คงทราบแล้วว่ากำลังติดกับดัก คนะดีก็โดนไปสิบเก้าคดีและเกี่ยวข้องกับคดีชั้น14ซึ่งก็มีกระแสข่าวว่ามีการวิ่งเต้นเกิดขึ้นไม่ให้คดีนี้ถูกดำเนินคดีเห็นไหมทุกอย่างมันจวนจวนูจน,จวน,จ,วนจวนเข้ามาสุดท้ายก็ไปโพรที่อุดรธานีประกาศชัดเจนว่าเขามีความสำคัญจะต้องอยู่แต่คดีชั้นสิีก็เดินหน้าปุบ,ปบ,ปบ พอมีการประกาศชัดเจนเรื่องการถวายสัตว์ปฏิญาณของพรบรมเล่าทัพซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในสมัยรัชกาลที่10และห่างเหินในการเกิดมาเป็นเวลาถึง16ปีครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในปี2551ปี2 5 5 2เกิดการจราจนของกลุ่มเสื้อแดงที่สนับสนุนทักษิณชินวัตรและเผากกรุงเทพมหานคร ของกลุ่มคนเสื้อแดงเหมือนเดิมเกิดการก่อกร้ายกลางกรุงเทพมหานครข,ขึ้นมาทำได้ไหมฮะจากปี2511ข้ามมาปัจจุบันเหมือนกันการถวายสัตว์ปฏิญาณเป็นเครื่องมือสำคัญในการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมาหากษัตริย์จากนั้นไปต้นมานะฮะ ก็เริ่มมีการเดินเกมที่จะยึดอำนาจทหารทั้งหมดมาจากพระมหากษัตริย์วันนี้ทุกคนคงได้เห็นพฤติกรรมและสันดานของนักการเมืองผู้บงการไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่อยู่เบื้องหลังชัดเจนที่ต้องการที่จะแก้พรบกลาโหมให้ลูกตัวเองมีอำนาจสั่งตั้งสั่งปลดนายพลทั้งหมดที่เป็นกำลังสำคัญ เหมือนกับกัมพูชาโมเดลอย่างกับพดเวกเสรีเตมีเวทได้เคยพูดไปก่อนนั้นซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนไปละว,วันนี้ทุกอย่างคงเชิงประจักษ์มากขึ้น 2. จะนิรศกรรมจะนิรโทษกรรมทุกๆุคดีแบบสุดซอยเพราะทักษิณโดนคดี1 1 2ด้วยรวมทั้งคดีทุจริตที่เกี่ยวข้องกับ ยิ่งลักชินวัตโดยเฉพาะเรื่องของจำนำข้าวที่โดนคดีปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบกรณีจำนำข้าวเห็นไหมเขาเลยเงียบโทษสดสอย 3. เรื่องของการแก้ไขธรรมนูญทําทไมต้องทำอา้าวคุณสมบัตนะิคุณธรรมจะริยธรรมที่เกี่ยวข้องกับองค์อิงที่ถือครองหุงน้นอันภายและแต่งตั้งข้าตรีที่ผิดจริยธรรมซึ่งมีตัวแบบ มาจากกรณีของเศรษฐาทวีสินที่ตั้งพิชิตชื่นบานคนของทักษิณชินวัตรจนมีคำพิพากษาให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัตรีเขาจึางทางสามประการนี้ขึ้นมาผมแปลกใจไหมผมไม่แปลกใจเพราะทุกอย่างกำลังไล่ไล่ไ,ลไลเข้าไปละในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงถ้าเราเข้าใจเกม จริงการดูการเมืองมันเหมือนการเดินหมากรุกนะฮะถ้าเราเข้าใจเราดูมนันเจะรู้ว่าโอ้ใครเดินไปได้ต่อใครจนกระดานนะครับแต่มันยังไม่จบแค่นี้หรอนะ,ะยังไม่จบแค่นี้แน่นอนถ้าตอนนี้มันก็เหมือนกับคนที่อยู่ตกอยู่ในวงล้อมอะ่ะกาลังดิ้นหนีดิ้นหนียิ่งดิ้นเท่าไหร่ย่อมได้เห็นพฤติกรรมและการการะทำ และเจตนามากขึ้นเจตนาต่อการกระทำต่อสถาบันทหารสถาบันตํารวจเจตนาที่ชัดเจนที่จะกระทำต่อสถาบันพระมหากษัตร,ริย์แต่ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะย้ำอีกครั้งนะฮะกระแสข่าวการรับประหารที่หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเนี่ย กลุ่มพันมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่นําโดยคุณสนธิลิมทองกุลก็เริ่มเคลื่อนพลนะครับไปยื่นหนังสือที่ทำเนียบรัฐบาลให้ยกเลิก MOU 2544ภายใน15วันสนุกไหมฮะกลิ่นรัฐประหารตอนนี้มันกรุ้งมาเลยสาเหตุเพราะอ,าอะไรเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณสนธิออกมาว่าไหร่ สีที่เกิดขึ้นก็เกิดการรับประหารปี49คูณสนธิมาก็เกิดการรัประหาร19กันยายนพุทธศักราช2549จุดเลิกนะฮะนำโดยพลเอกสนธิบุญยรัตกลินพอปี57กลุ่มกบสออกมาก็มีพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเข้าร่วมสลายกลุ่มแล้วก็ประกาศให้มวลชนเข้าร่วมกับกลุ่มกบสที่นำโดยกำนันสุเทพเทือกสุบรร ไม่นาน22พฤษภาคมพุทธศักราช2 5 5พันารินกานาทีพบจอมฟ้าสามชัน้นหรือพบฉัดมงคลยึดอำนาจนายนิวัตบุญทรงธรรมรงไพศาลร,รักษาการนายมงตรีหลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาไปก่อนหน้านนั้น,นของปู่ยิ่งลักชินวัตรแล้วหลบหนีออกนอกประเทศนิวัต เป็นคนรักษาการถูกยึดอำนาจในสมัยนี่วัดเป็นรักษาการนายกบุญดีพอเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมาตอนนี้มันก็เหมือนเดิมอะกลิ่นนักทหารจึงหึงเลยไปเล่นงานทหารไปเล่นงานสถาบันนะไปปล่อยตัว ผู้ที่ทุจริตจำนำข้าวทั้งที่จ่ายค่าเสียหายยังไม่ครบเลยอันนี้สนุกฮนะมันงวดมาแล้วหมอดูบางคนบอกพฤษภาคมปีหกแดบางคนก็บอกว่าเดือนธันวาคมปีหกเจ็ดแต่ผมว่าเกมนี้จบไวนะครับจบไวและทักษินไม่ใช่คนคนเดียวที่จะจบ คนในตระกูลเขาเนี่ยอยู่ยากและริวล้อทั้งหลายในกลับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงฝันธงได้เลยรอบนี้เฮี an, ้ยนเตียนอย่างแน่นอนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชนะล้านเปอร์เซ็นต์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเต้ศัก เียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ